ได้โปรดมามันอีกครั้งรวมกันสู่โลกเดียวกันจุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่งทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อวันยิ่งใหญ่ระเบิดพลังแห่งฝันรวมกันสู่โลกเดียวกันและพร้อมมามันอีกมากมายเพราะเมื่อฝันรวมกันแล้ววันใหญ่มา
จากเป็นคนที่เคยเชิญ ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว ชีวิตแค่โดนทำร้ายได้ใจเจ็บต้องเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรงฝืนลุกยืนไม่ไหว
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ออกมาคืนนี้ อยากได้อีกครั้ง
ใจได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ก่อนหมดคืน
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรได้โปรดมามันอีกครั้งรวมกันสู่โลกเดียวกันจุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่งทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อวันยิ่งใหญ่ระเบิดพลังแห่งฝันรวมกันสู่โลกเดียวกันและพร้อมมามันอีกมากมายเพราะเมื่อฝันรวมกันแล้ววันใหญ่มา
คนที่โทรติดมาเมื่อวานตอนเช้า คนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืน คนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอยใช่หรือเปล่า
ยัง
มีคนเดียวที่เธอนั้นไม่มีเธออยู่ตรงนี้ฉันยังคง
แต่กับฉันเพลงนี้ฉันมีความหมาย
แน่นานแค่ไหนแต่เพลงนี้ของเรา
ใจไปเลยคนดี number one number one number one
ก็เธอคือ number one number one number one
ก็เธอคือ number one number one number one
ก็เธอคือ number one number one number one
ได้โปรดมามันอีกครั้งรวมกันสู่โลกเดียวกันจุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่งทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อวันยิ่งใหญ่ระเบิดพลังแห่งฝันรวมกันสู่โลกเดียวกันและพร้อมมามันอีกมากมายเพราะเมื่อฝันรวมกันแล้ววันใหญ่มา
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่
Big Mountain ปีนี
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
้ ม่วนอีหลี พวกเรามาโจ๊ะโจ๊ะกัน เป็นยังไงล่ะเนาะความฮัก เป็นยังไงล่ะเนาะความฮักจะได้หอมได้กอดคิดฮอดแนวหน้าหัวใจสัญญาไว้สิมามันมาใหม่ไล่พัดปานกี่ฟ้าลืมฟ้าไหลลอยบอกให้คอยยังจำได้บ่คำสัญญายังจำได้บ่เอาสำไหนบ่ต่อคิดไปตาบ่ถอยคิดนอนเด้อความฮักแท้ป่านนี้เป็นจังใด โอ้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 
ได้โปรดมามันอีกครั้งรวมกันสู่โลกเดียวกันจุดหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่งทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อวันยิ่งใหญ่ระเบิดพลังแห่งฝันรวมกันสู่โลกเดียวกันและพร้อมมามันอีกมากมายพร้อมมาฝันรวมกันแล้ววันใหญ่มา
แอปสะพายดีแอปสะพายไอติมนะครับ ไปต่อนะครับ ตัดแป๊บหนึ่ง ไปแล้ว โอ้เป็นอีกแล้ว เราก็ตัดคลิปแป๊บเดียวนะอีก
ต้องแปดนาที
ของเขาห้านาที
ไม่สต็อปอ่ะ ปะทะกันไป มาเล่น ไปหลับตา
เอาไปหลับ
ไป เดี๋ยวไปวิ่งวิ่งไปเอา
อย่า พูด อู้อย่าพูดดัง กูก็ถ่าย
เจ
อยู่
เราจะเดินตามกันไป เร็วๆสิเดี๋ยวกล้องก็หมดแล้ว อุ้ยหนูเริ่ม
เราจะซูมก่อนนะครับ
ดูมันถ่ายคลิป นี่ตรงนี้ เห็นชัดไหม ขี้เกียจเดินไป ที่จะหน้าใกล้เกิน ไปแล้วไปแล้ว ไหนขอดูหน้าหน่อย เดียม
เอ๊ะเห็นชัดแจ๋ว
เขียนเอากัน มันไม่ขนาดอ่ะอุ้ยมันเปียกอ่ะ
อุ้ยมึงก็ถ่าย
กูเห็นแล้วไปเช็ด หืม แล้วสต็อปแล้ว ต้องรอเครื่องเครื่องใหม่ดู
ไป คลิปคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ